เจ้า ยอดผักอันนี้เหมาะขนาด ผักฮ้วนอะ ผักฮ้วนหมูอะ มันจะขมก่อฮะ ยอดตุ้ยตุ้ยติดๆ อะ โอ้ หอนะ โอ้ งามขนาดเลย ศิริเลือกเอาตี้ยอดมันยาวๆ อะ